ตอนนี้เราเจอ พัสดุอะไรมาอยู่หน้าของเรา เดี๋ยวอ้าวแล้วครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการรีวิว แกะกล่อง <laughs> รีวิว แกะกล่องหนังสือการ์ตูน ที่สั่งมาล่าสุดนะครับ ก็สั่งมาจาก บริษัทเนจาวูนะครับ เดี๋ยวลองแกะ มือเดียวอีกแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะลำบากนิดหน่อยนะเดี๋ยวขอเอา เสร็จอะไรออกมาก่อน เดี๋ยวเราแกะดูกัน การที่อัดคลิปแบบนี้ก็ เป็นการป้องกันสิทธิ์ของเราด้วยเหมือนกันนะครับว่า เราได้ของสภาพมาเป็นยังไงนะครับ เวลาเราจะได้มีหลักฐานว่า เรา แกะของแล้วเราได้ของสภาพนี้มาจริงๆนะครับ แล้วก็เจอกับ โฟมนั่นเองโอ้โหไม่ใช่ครับ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย หนังสือการ์ตูน slamdunk นั่นเองเดี๋ยว สักครู่นึง มันติด โฟม เดี๋ยวเตียงผมก็เลอะอีกแล้วเนี่ย มา ออกมา ออกมา ครับ นี่ไง เจอหน้าคุณสกุลิงของเรา ดูนะครับ ดูรอบๆก่อน คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวขอออกมาก่อน เอาละครับเราก็จะได้หนังสือ slamdunk นั่นเอง20 เล่มจบนะครับ ของสำนักพิมพ์ เน็ตนะครับสำนักพิมพ์เน็ต เน็ตคลับ กล้องไม่โฟกัสอีก เล่มหนึ่งนะครับ ถึง20 เล่ม 20 เล่มจบนะครับ เล่มละ125 บาทโอ้โหไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับแต่ว่า ผมซื้อมาในราคาทั้งหมด20 เล่มก็225 บาท มีโปรโมชั่นลด 10% หรือเปล่าน่าจะ 10% นะ ของ จากสำนักพิมพ์เน็ตนะครับ ลดเป็นโปรโมชั่นตรุษจีนหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด เราก็จะมาดูกัน แสงอาจจะน้อยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอ นี่ เหมือนว่าฉันจะมีไฟอยู่นะ นี่ไงไฟของฉัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไง จะมืดลงกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย โทษนะครับยังไม่ได้จัด อะไรให้ดี ลอง ดูเป็นทีละเล่มนะครับ เล่มแรกพระเอกของเราครับ อัจฉริยะสกุรุงิฮานามิจินี่ไงครับเล่มที่หนึ่ง เรื่องโดย อิโนเอะทาเคฮิโกะ การทาเคฮิโกะอิโกะอิโนเอะนั่นแหละครับ เป็นคนวาดเรื่องนี้ขึ้น เป็นหน้าปกใหม่ที่อาจารย์วาดขึ้นทำใหม่ วาดขึ้นใหม่เพื่อ เล่มนี้เลยนะครับ box set นี้เลย ก็เป็นลายเส้นใหม่ของอาจารย์ก็ ดูสวยขึ้นนะครับดูพัฒนามีความพัฒนาขึ้น เล่มที่หนึ่ง เล่มที่สองหน้าปกก็จะเป็น ลุคาวะคุงครับ ลูกชุดบันบาทนะ <laughs> ชื่อเล่ม ผมสังเกตเห็นว่า ความหนาของแต่ละเล่มจะไม่เท่ากันนะ ใช่ แต่ราคาเท่ากัน <laughs> แต่เขาก็คงไม่ขายแยกเล่มมันก็คงเกี่ยวกับเป็นตอนแต่ละตอนมั้ง แต่ละเล่มจะมีกี่ตอนเดี๋ยวเราค่อย มาเปิดดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะดู เล่มที่สาม มิยังงินี่กัปตันของเรากอริกอรินั่นเองสกุลีจะเรียกเขาว่ากอรินะครับ นี่ต่อไปเล่มที่สี่ นี่ไงอาจารย์อันไซ อาจารย์อันไซของเรานะครับ โอเคต่อไป นี่ใครนะมิยังงิ คนนี้ก็คือมิยังงินะครับ เป็น point guard ของเรานั่นเอง point guard ของทีมโชคิวนั่นเอง อ๋อจะมีตอนนี้จะมีชื่อว่า มิยังงิกับมิสึอินะครับ นี่ก็เป็น คนนี้ชื่ออะไรนะ เป็นผู้ดูแล ทีมโชคุนะครับเป็นผู้หญิง ซึ่ง เจ้ามิยังงิเนี่ยแอบชอบอยู่ <laughs> ต่อไปมาแล้วครับ ยังเข้มขรึมเลยครับยังรอเลย มิสึอินั่นเอง จอมชูต3แต้มของเราอดีต MVP สมัยม.ต้นนะครับผู้เล่น MVP สมัยม.ต้นนี่ก็แก๊ง อ้าวนี่แก๊งของซากุระงิไม่ใช่เหรอ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ขอโทษสำหรับเรื่องแสงด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไป ประมาณนี้ มิสึอินี่ ต่อไป ลุคาว่าของเราครับ อย่างเข้มเลยครับอย่างเข้มเลย เขาว่านี่เป็นคนที่หล่อมากอ๋อนี่ไง แข่งกับโชโยแล้วเหรอเล่มนี้ โชโยนี่ก็เป็นทีม เพื่อนๆจะรู้ไหมครับว่า โชโยนี่มีแรงบันดาลใจมาจากทีมอะไรใน NBA เขียวก็ต้องเป็นบอสตันเซลติกอยู่แล้ว <laughs> ส่วนโชคุของเราก็ อะไรนะ ชิคาโกบู <laughs> ใช่แล้วนี่ก็เป็น ห้องแต่งตัวหรือเปล่า ของทีมโชคุ หน้าปกก็จะเป็น ใครนะ ผมเล่นเกม slamdunk ผมเล่นคาวบอยอยู่เนี่ยใครนะชื่อ จำไม่ได้ละ เป็นเล่ม โชคุปะทะสาธิตไคนัน1เล่มนี้หนา มีความหนา เล่มที่9มาแล้วสกุลงีของเรา เจอสาธิตไคนัน2เล่มนี้ผมชอบมาก นี่ก็คือกัปตันทีมสาธิตไคนันนะครับ ใครนะ ทำไมผมจำชื่อไม่ได้วะ มากินี่ไง <laughs> ชื่อมากินี่ไง มากิคนนี้เป็น ถือว่า น่าจะเก่งที่สุดในเขต ของที่โชคุเราอยู่นะเขตอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้ไม่ได้ดูนาน เมื่อก่อนผมดู <laughs> เสพอนิเมะของนี่นะครับแต่ดูไม่จบ ก็เลยมาซื้อ นี่ก็เลยเก็บตังค์มาซื้อนี่ จะต้องดูเล่มที่10ก็จะเป็น นี่สกุลงิของเราตอนนี้ โกนหัวแล้ว <laughs> กำลังฝึกลูกชุดสามัญชน เล่มอะไรเมื่อกี้เล่ม10หรอ แล้วทำไมเป็น14 11ล่ะ อ๋อ วางสลับกัน ปึ๊บ นี่14รอบรูปนี้มันจะเป็นจริงๆมันจะเป็นรูป โปสเตอร์ที่เขาแถมเวลาซื้อ box set ตอนเมื่อปีก่อนนู้นนะครับมันจะเป็นโปสเตอร์แถมจะเป็นรูปนี้ นี่ซึ่งมันก็เป็น จะบอกว่าอ้าว ปิดเครื่องมาอยู่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่มันก็คือ รูป โปเอ้ยรูปล็อกหน้ารูปหน้าวอลเปเปอร์ของ iPad ผมนั่นเอง <laughs> ชอบมาก รูปนี้ จะเป็นทีม อ๋อเล่มนี้จะเป็นโชคุปะทะเรียวนัน1เล่มต่อไปก็ต้อง ปะทะเรียวนัน2ใช่แล้ว โอ้ยกัปตันของเรากอริ มีอย่างนี้ ดูเม็ดเหงื่อแต่ละเม็ด อาจารย์วาดมานี้สุดๆเลย สวยครับสวย นี่ไง นี่คือใครครับคนเบอร์7คนนี้ เซนโดนั่นเอง เทพของเรียวนั้นนะครับ เก่งมาก สำหรับผมอาจจะเก่งกว่าลูโควาหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนจะตัดสินใจใครชอบใคร แต่สำหรับผม เซนโดนี่ สุดๆละ เรื่องความเก่งนะ อ้าวสกุลงิ เล่ม14เป็นหน้าปกสกุลงินะครับ เก็บตัวฝึกชูตนะครับ เล่มนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสกุลงิที่ฝึกซ้อมชูตหรือเปล่า เล่มนี้หนามาก โชคุเดบิวต์สู่อินเตอร์ไฮ เป็นการรูปเป็นรูป ดูอยากให้สังเกตที่ สีหน้าของแต่ละคนนะครับ สวยมากลายเส้น ไปเร็วๆเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะนาน ก็เป็นเล่ม16นะครับ นี่น่าจะไปเล่มพวกนี้น่าจะไปอินเตอร์ไฮกันละ ก็เล่ม17 18นี่สกุลงิเจอคู่แข่งของเขานะครับ หน้าตาใครกันมา19ท่านทุกเขาว่า เนี่ยเล่มจบนะครับเล่มจบชื่อเล่มว่าอ้าวไม่ไหน โชคุระ เทคโนซังโน5สู้กันยาวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา เริ่มเปิดรีวิว เป็นเล่มให้ดูนะครับ เอามาอาวุธของเรามีด โอ้ย ถ้ามันเป็นแบบนี้ เป็นแบบซีลแบบนี้ครับมันจะแก่แล้ว เก็บแกะซีลเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดู ข้างในตัวเล่มกัน โอ้อันนี้จะเป็นปกแบบบางนะครับ ไม่ได้หนา จะมี กลางได้ จะเป็นรูปซากุระงิกับคุณฮารุโกะนะครับน้องชายของกัปตันทีมมิงิของเรานั่นเอง ตัวเล่มก็จะเป็น สีแดงนะครับ สีแดงเป็นลายบาส ก็จะเป็น การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลสมาคมหรือเหตุการณ์จริงแต่ประการใดทั้งสิ้น ตามนั้นนะครับ ลายเส้นก็จะเป็นแบบเดิมเลยนะครับ ตอนแรกๆก็จะเป็น ซากุระงิเรา จิมิโนสุกิเตโตสเกอิไต ร้องทำไม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็จะเป็นนี่ครับ จะได้อ่านสักที เดี๋ยวผมเปิดเล่มแรกก็คือเดี๋ยวผมจะอ่านเลยไง <laughs> โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นหนังสือการ์ตูนทั่วไป คุณภาพก็ โอเคนะครับ กระดาษก็บางๆ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่100ตั้ง100 125แต่ก็ซื้อมาทั้งหมดราคาเต็มก็น่าจะ 2,500 ก็ซื้อมาใน ราคา
ผมมาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็เอาหนังสือทั้งหมดมาไว้บนชั้นของผมแล้วนะครับ ปรากฏว่า พอดีเป๊ะเลยครับ เป๊ะจริงๆนะ เป๊ะเลย พอผมใส่เล่มนี้ไปปุ๊บ ผมดูตรงนี้อาจจะไม่พอนะ พอใส่เข้าไป อ้าว เป๊ะเฉย สวยงามครับตอนนี้ชั้นหนังสือของผม <laughs> ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับ ชมนะครับ คลิปของผมในการรีวิว หนังสือการ์ตูน slamdunk นะครับ 20 เล่มจบนะครับ ที่สั่งมาล่าสุด ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ จะเป็นอะไรก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย